เอาละครับระฆังยกที่หนึ่งสับชกไปที่เรียบร้อยครับมารับชมครับ คู่ปิดท้ายรายการครับต้องบอกว่าคู่นี้ฝีมือทั้งคู่นะครับผมยอดนภัสครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งคู่ครับ หุกซ้ายต่อยขวาครับนี่แหละครับมาประมาทไม่ได้ครับนักชกจากประเทศจีนคนนี้ครับโอ้โหสถิติ ในรายการของเราตอนนี้ยังยังไร้พ่ายนะครับผม ชนะตลอดครับทางด้านของเย่ฉีซั่วครับ หมัดหนึ่งสองเอาสวนหมัดซ้ายครับหนุมาน มีเตะซ้ายครับหนุมาน ฮุกขวาครับหนุมาน ครับฮุกซ้ายดักครับหนุมานแหม ค่อยเป็นค่อยไปครับ ทางด้านของหนุมานดูครับพยายามบวกศอกซ้าย เสียเปรียบช่วงตัวหน่อยครับทางด้านของ เย่ฉีซัวนี้ได้สูงกว่าครับ แต่เรื่องความหนานี่ไม่มองไปทางหนุมานนะครับดูครับ ดูครับโอ้โหเหลี่ยมล่างครับ หงายท้องลงไปครับหนุมาน เตะขวาล่างครับหนุมานเตะซ้ายสูงครับหมัดซ้ายครับ ขยับเข้าหาเตะขวาครับ เย่ฉีซัว ต่อยขวาครับฉีซัวแล้วแม่แล้วดูวงในครับตีเข่าขวาครับฉีซัวตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับฉีซัวอาจารย์กังวานครับต้องจับแยกมันครับสับชกใหม่ครับ หมัดหนึ่งสองครับแม่เดี๋ยวจะจอเข้ฟาดหางครับทางด้านของฉีซัว อุ้ยหมัดขวาครับมาโดนเต็มครับหนุมานแต่ว่ายังแข็งครับ ยังยืนแลกได้ครับดูครับมุดเข้ากอดครับหมดยกที่หนึ่งครับ นะครับมาดูต่อครับในยกที่สองครับไม่ยังเอาไม่ลงครับหนุมาน มีเตะขวาครับ ฉีซั่ว หุกซ้ายต่อยขวาครับแทงซ้ายครับฉีซั่วแทงซ้ายคืนครับหนุมาน ตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้ายครับฉีซั่วแทงซ้ายครับหนุมานตีเข่าขวาครับฉีซั่ว มีถีบขวาครับ ตีเข่าขวาครับหนุมานตีเข่าขวาคืนครับฉีซั่ว ตีเข่าขวาครับโอ้โห นี่แหละครับบอกไปแล้วครับว่าประมาทไม่ได้นะครับผมยอดพัฒน์ครับนักชกจีนคนนี้ครับ หมัดหนึ่งสองครับฉีซั่ว ซ้ายต่อยขวาครับฉีซั่วพยายามบวกหมัดซ้ายครับหนุมาน ดูครับเตะขวาครับฉีซั่ว จังหวะกดแขนครับตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายครับฉีซั่วจานกังวานครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ เดี๋ยวหมัดหนึ่งสองหมายศอกซ้ายครับฉีซั่ว เตะขวาครับเยฉีซั่วหมายแข้งขวาวืดครับ แม่พยายามจะสวนหมัดซ้ายครับแต่เกี่ยวคอไว้ก่อนครับทางด้านของหนุมาน จานกังวานครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ โอ้ยหมัดซ้ายครับหนุมานมาโดนเหมือนโดนเหมือนกันครับทางด้านของเยฉีซั่วครับมีสะเทือนเหมือนกันครับเอาศอกซ้ายครับฉีซั่ว ศอกขวาครับฉีซั่ว เตะซ้ายครับหนุมานศอกซ้ายครับฉีซั่วไล่เข้าหาครับปักศอกขวาไม่โดนครับ แล้วแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ลงไปนั่งแล้วครับเรียบร้อยเลยครับหนุมาน
才能战到最后，也只有真正的强者才能收获最后的成功和荣耀。接下来，主持人宣布，今晚第三场也是最后一场，七十二公斤级中国选手对战泰国选手，获胜方是 Winner Buno Boxer 蓝方胜。